สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Hawkeye กันนั่นเองนะครับ จริงๆก็มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมแต่ตัวของผมเนี่ยเมื่อวานเนี่ยนะครับผมป่วยอยู่ครับแบบเจ็บคอมากๆเลยนะครับผมวันนี้จริงๆก็ยังเจ็บคออยู่นะ ก็เลยยังไม่ได้ทำ Comic World Story ลงไปเลยนะ เสียดายด้วยนะหากใครติดตาม Comic World Story อยู่เนี่ยเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเรามารีวิว Hawkeye กันดีกว่านะครับผมเพิ่งมีโอกาสได้ดูไป สอง ตอนแรก เมื่อแบบเมื่อกี้ที่ผ่านมาเองนะครับ ก็เรียกได้ว่า เอ้ยแจ๋วมากเลยนะครับผมรู้สึกว่ามัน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 มากกว่าที่เราคิดไว้อะคือหนึ่งเลยนะครับผมใครที่อยากติดตาม Hawkeye เนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่สาเหตุหรอกถูกไหมนะครับหนึ่งเลยเนี่ยคือเราอาจจะเป็นแฟนคลับมี main เป็น Hawkeye เองหรือเปล่าสองนะครับผมอยากดูตัวละครเคทบิชอปมากๆเลยนะครับหรือเรียกกันง่ายๆว่า Hawkeye รุ่นต่อไปก็ได้ครับแล้วก็อย่างที่สามเนี่ยนะครับผมเราอยากจะเห็นบรรยากาศ set up ในโลกของ Marvel เนี่ยว่าเฮ้ยพอมันดูเป็นเรื่องราวของคนน่ะไม่ได้เรื่องราวของผู้มีพลังวิเศษอะคนในโลกแห่งความจริงเนี่ยหลังจากเหตุการณ์ Thanos เนี่ยหลังจาก The Blip เนี่ยนะครับผมหลังจาก Avengers Endgame มันเป็นยังไงนะครับซึ่งทั้ง สาม เหตุผลนี้นะครับผมคุณจะได้รับชมอย่างจัดเต็มมากๆในซีรีส์ Hawkeye อย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดเล็กๆนะครับผมรายละเอียดรอบตัวเราเลยเนี่ย prop ทุกอย่าง Marvel ใส่ใจมากๆนะครับผมเกี่ยวกับรายละเอียดของผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโลกที่มีฮีโร่อยู่จากเหตุการณ์ของ Thanos หรือแม้แต่ย้อนกลับไปถึง อเวนเจอร์ ภาคแรกเลยครับ ซึ่งแน่นอนแหละอันนี้เราไม่ spoil ใดๆนะ พูดแค่ว่ารายละเอียดเกี่ยวกับโลกเนี่ย world building เนี่ยทำมาดีมากๆ สองนะครับผมเรื่องของ Hawkeye เนี่ยเราก็จะได้เห็นหลายๆด้านของตัวของคลินต์บาร์ตันมากขึ้นนะครับ ในมุมที่ว่าแบบเฮ้ยถ้าเขาไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่อ่ะถ้าเราเห็นฮีโร่ในวันปกติเนี่ยจะเป็นยังไงครับก็ก็เป็นอะไรที่เจ๋งเหมือนกันนะครับผมรู้สึกว่ามันแปลกใหม่มากๆเลย นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับเรื่องราวที่เป็นไฮไลท์ของเรื่องจริงๆเลยสำหรับผมก็คือเรื่องราวเคทบิชอปนะครับผมดูแล้วตั้งแต่ตอนแรกเลยรู้สึกตกหลุมรักตัวละครนี้มากๆนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าสองตอนแรกก็ทำให้เรารู้สึกว้าวได้อะตอนแรกไม่คิดว่าซีรีส์นี้จะดีขนาดนี้นะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยหลังจากดูมานะเอาคะแนนไปนะครับผมอยู่ที่เก้าเต็มสิบเลยนะครับผมสำหรับผมในตอนนี้นะให้ความรู้สึกเนี่ยนะครับผมสองตอนแรกอะรู้สึกว่ามันน่าติดตามมากๆเลยครับผมคือดูแล้วค่อนข้างจะถูกใจมากๆเลยนะครับมันอาจจะไม่ได้แบบมีซิทคอมมาเหมือนวานด้าหรือไม่ได้แบบว่าโอ้โห ที วี เอ เหมือนโลกิอะไรแบบนี้ไม่ได้การเมืองเหมือนกับฟ a ลคอนแต่มันก็มีเสน่ห์ของมันอยู่อะคือแต่แต่ละเรื่องของ Marvel มันมีจุดเด่นของตัวเองหมดเลยนะครับผมโดยรวมเนี่ยถามว่าควรค่าแก่การดูไหมควรค่ามากๆเลยนะครับเราจะได้เห็นมันทั้งอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตไปอีกอะเหมือนเป็นซีรีส์ที่ทำให้เราได้เห็น ทุกช่วงเวลาเลย อนาคตจะเป็นยังไง คือมันไม่ได้เห็นแบบเห็นเลยนะ แต่แบบเรามองออกเลยครับว่าโอ้โห นี่แหละคืออนาคตของ Marvel สิ่งที่ Marvel กำลังจะมุ่งหน้าไปคืออะไรนะครับ ก็โดยรวมเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลย แล้วก็เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลย เป็นเหมือนการเอาซีรีส์ธรรมดาเนี่ยนะครับผม ซีรีส์แบบทีวีซีรีส์ของฝรั่งเนี่ยนะครับผมมารวมกับความเป็นฮีโร่เข้าไปนะ ก็เอาไปเก้าเต็มสิบเลยนะครับ ถูกใจแบบเกินคาด ตอนแรกผมคิดว่าอาจจะอยู่สักแปดเต็มสิบอะไรแบบนี้ ก็แบบเป็นที่น่าโอเคแล้วถูกว่าเพราะแปดเต็มสิบเนี่ยมันก็เยอะ อันนี้ดูมาโอ้โหมันว้าวอ่ะ มันมันเจ๋งว่ามันทำแล้วเรารู้สึกแบบน่าติดตามเราอยากเรียนรู้เกี่ยวกับโลกของ Marvel อ่ะที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับฮีโร่มากไปกว่าเดิมอีก เราอยากรู้ถึงเรื่องราวของคนธรรมดา คนที่แบบทรงอิทธิพลคนนู้นคนนี้คนนั้น เราอยากรู้ถึงเรื่องราวตรงนั้นมากกว่าเดิมอีกนะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็ลองไปดูกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวดึกๆวันนี้เนี่ยแหละครับผมสักประมาณช่วงแบบสี่ทุ่มอะไรแบบนี้นะครับเราจะทำคลิปความรู้สึกหลังดูมาให้นะครับซึ่งจัดเต็มอย่างแน่นอนที่ว่าลงดึกหน่อยเนี่ยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวช่วงประมาณสามทุ่มอะผมมีธุระพอดีอะเดี๋ยวเดี๋ยวรีบอัดอะไรให้แล้วก็เดี๋ยวจะได้ตัดให้ทันนะครับผมก็ยังไงช่วงนี้ขออภัยจริงๆช่วงนี้ธุระเยอะมากเลยนะครับก็เดี๋ยวจะรีบทำคลิปให้ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ